ผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแพงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สุดแล้ว ให้คุณเน่ง
สวยงามมากนะครับนะลำกลางแดด ร้อนๆนะครับนะอุณหภูมิน่าจะเกือบแตะสี่สิบองศาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
นางรำ
เก่งมาก ครับช่องเมเดย์สตูวันนี้อยู่กับเจ้าภาพนะ มาจากที่ไหนครับพี่ อ๋อยู
อ๋อ
โอ้
ขออนุญาตนะครับ
วันนี้คือคือมาขอพร
มา มา ไปธาตุพนม
อ๋อ
อืม
ก็ไปทางจีนตรงนี้ก็
ครับ
มา แวะเอาของ
มาแวะ
ที่สั่งไว้ตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่นั่นน่ะ
ครับครับ
มันมีเหรียญมีแก้วมีเสื้อผ้าอะไรหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็ของคุณเบนซ์ก็สิส่งไป
ครับ
ก็มาพักอยู่บ้านอยู่บ้านหนองคาย
หนองคาย
บ้านบ้านพ่อบ้านแม่
ครับ
ไปเป็นคนลาว
อ๋อคนบ้านใจกันเสียงเลย
อ๋อ
คนลาวแต่มาเกิดอยู่หนองคาย
โอ
อ๋อเกิดอยู่หนองคาย้
คนผสม
แสดงว่าเป็นลูกครึ่ง
โอ้
สี่สิบกว่าปีครับ
สี่สิบปี
โอ้
อยู่มินนิโซตา
ยังสัต โอ
โอ
มิ้นนิโซ้ตา ยู เอส เอ
ชอบไปดูหาเห็ด
ครับผม
แย่ชอบหาเห็ดไปเก็บเห็ด
นี่
ชอบชอบไปดูคลิปเขาหาเห็ด
<laughs>
แล้วครับ
ใช่ค่ะยายดูคลิปเขาประจำ
อ๋อ
เก็บเห็ดผึ้ง
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> นี่เห็ดผึ้งเห็ดปวกเห็ดหน้าแลหน้าดำก็มีเหมือนเด้อ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ใช่บอกว่า
แต่ว่า only ย้ำย้ำแรง
ครับครับ
ตั้งแต่เดือน ช่องก็ทำเล่นๆเลยเฉย
อ่าช่องทำเล่น
แต่แต่ยายก็เข้าทำเล่นๆแต่เข้าไปดู
ทำเล่นๆไม่ได้ทำจริง
ถ้าหาเห็ดเราเห็นเลย
ไม่ได้ทำจริงทำทำเพื่อสื่อสารกับหมูคู่
ๆอ่า
อ๋อ
ก็ยายเข้าไปดูคลิปเขาบ่อยไง
เออ อ๋
ถ้าไป
ก็
อ
ดูคลิปข้างนอกมันจะมาเองคลิปแต่เด็กอ่ะ
เข้าไปครับ
อ่า
มันจะมาเองก็เลยเห็นเขาก็เลยติดตามเขา
แสดงว่ายายสมรเป็นเอฟซี
ก็
ช่องนี้ดู
ครับ ขอบคุณครับผม
เมง
อืม
ก็เลยติดตามแก
เมงเมเด
ก็คือวันนี้มาขอมา
ตลอด
ก็ไม่เชิงมามามา
ไหว้
มาไหว้ปู่เฉยๆ
ไหว้ปู่ครับผม
ครับ
ก็ได้ให้
ก็เลยขอความไปในตัว
ลำขอพรอะไรด้วย
ครับ
อืม
ยินดีต้อนรับนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
บางที่ขอพรไปในตัวที่ได้มาดูดู
อ่าจะได้มาเรื่อยๆ
โอ้ ครับผมนะ
ยินดีครับผม
ครับสวยอีหลีเด้
ครับสวยไหมครับ
ครับ ก็
มาดูใกล้ๆเลย
นี่ก็คือ
Amazing
เจ้าภาพนะครับที่จัดลำไปสักครู่นะครับสวยงามนะครับนะ เพิ่นก็เป็นคนลาวที่มาเกิดที่เมืองไทยนะเกิดที่หนองคายนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่อเมริกาเนาะ ก็ เมื่อกี้แอดก็เพิ่งมาจากทานข้าวนะครับก็เลยได้ถ่ายกับพี่ๆเขาช็อตแค่หนึ่งนาทีนะฮะโอ้โห <laughs> นิดเดียวนะฮะแต่ก็เดี๋ยวเก็บภาพประมวลภาพให้ชมกันนะฮะ นะ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศเนาะที่ตลาดนะฮะบุรีกันต่อเลยเนาะ เอฟ ซี นะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ แดดร้อนๆนะครับนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะ ช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ก็ ร้านนะฮะนี่ร้านพี่หนิงพี่มีเปิดนะฮะร้านแม่นกเปิดนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะใครอยากร่วมบุญนะครับกับแม่นกนะครับที่ Youtuber สายลุงพลนะครับลุงพลป้าแตนนะครับ และทีม Youtuber นะก็จะไปร่วมบุญนะครับที่อำเภอนาแกนครพนมนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมหาเลขบัญชีทางวัดให้นะครับเผื่อ เอฟ ซี อยากจะร่วมบุญเนาะเดี๋ยวเดินไปดูด้วยกันนะครับเนาะ เลขบัญชี ที่จะไปร่วมพระป่า นะครับ ต้นพระป่าตอนนี้ก็ตั้งต้นนะครับ
ว่าจะไปอ่ะนะจะไปอ่ะนะนครพนม
อ่า มาดูต้นกันนะครับของเรา Youtuber ของเรานะครับที่ร่วมบุญกันเนาะ หมายเลข ของทางวัดนะครับ วัดแจ้งแสงอรุณธนาคารกรุงไทย สี่ สอง หนึ่งขีดหนึ่งขีดสองห้าห้าสองสองขีดสามนะครับ ธนาคารกรุงไทย นะครับชื่อบัญชีวัดแจ้งแสงอรุณนะครับ สี่ สอง หนึ่งขีดหนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง สองขีดสามนะครับทอดถวายผ้าป่านะครับวันที่สามสิบเมษายนนี้นะครับที่อำเภอนาแกนะครับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ ฝาก แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็เป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับก็ฝากกระจายข่าวนะครับ ไปทำบุญด้วยกันนะครับนะไปทำผ้าป่านะครับ บำรุงบ้านวัดโรงเรียนเนาะก็ หลายๆกิจกรรมที่ร่วมกันทำนะครับสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันเด้อพี่น้องนะครับนะก็ฝากไปด้วยนะครับ นะใครที่ ไม่สะดวกมาก็โอนไปที่วัดนะครับผม
ภาษาจะบ่ายสองแล้วนะ
อาภาษาสวัสดีครับอุ้ยได้หมักม่วงมานำ โอ้ โอ้ถือผ้ารอแล้ว ป้า <laughs> มาดูตลาดนาคาบุรีกันนะครับ บรรยากาศที่ตลาด ในช่วงบ่ายนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ เอฟ ซี บางตาจังหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันทำงานหลายๆคนเนาะ ถ้าเป็นวันหยุดนี่ก็คนก็จะเยอะนะครับนะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ เหมือน หลายๆคนก็จะรอ อ่า เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ มากันเป็นครอบครัวนะครับนะ เป็นหมู่คณะมา ก็ใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่า ขอพรองค์ปู่สำเร็จแล้วก็มาเที่ยวกันอีกนะครับ มาได้เรื่อยๆนะครับ รอดูการรำสวยๆ นี่ก็มี เอฟ ซี กำลังขอพรอยู่ที่หน้าลานองค์ปู่นะ ไปเดิน ดูบรรยากาศกันนะครับ โอ้ ตัวนิ่ม ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ เขาเอาน้ำหวานที่เขาไปหามาได้นะ เอามา ไว้ที่รังนะครับ รังเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ช่วงหนึ่งจะไปทำ รังอยู่ที่ช็อปกาแฟนะครับ โอ้โห แบบ เขาหาพยายามที่จะหาที่ทำรังนะครับ ดีแต่ว่า ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่งั้น <laughs> ชานกาแฟอาจจะ มีนิ่มนะครับ บินรบกวนเนาะ ก็ดีแต่ว่าเขาย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับนะ ไม่แน่ใจว่ามีกี่รังเนาะ นี่ก็บรรยากาศนะบรรยากาศ เราเก็บบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ช่วงนี้มีบุญไม่รู้ไปไหนนะหามีบุญไม่เห็นนะปกติเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี มีบุญหายไปไหนไม่รู้นะ ตั้งแต่เรากลับมาจากกรุงเทพเรายังไม่เห็นมีบุญเลยนะฮะ ปกติมีบุญเขาจะมานอนอยู่ศาลานี้นะครับ มารอ ให้เอาอาหารมาให้เขานะครับ เขามาขอข้าวกินนั่นเอง นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอัปเดตนะแดดร้อนมากเลย เอฟ ซี นะนี่ต้องใส่หมวกแบบนี้เลย นะให้เหลือแต่ลูกตานะ ก็ฝากทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้แล้วก็เสื้อปู่ปาริจิตนาคราชด้วยศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกสั่งได้ในนามช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ